หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิมิตตัง สาธุรูปานัง
เป็นหยังครับบ่เรียเรียกครับ
กตัญญูกตเวทิตา ปัญจุปรโรกัสสมิงปฏิทาโหนติปานินัน
บ่บ่มีแบต
ติ ขอโอกาสคณะสงฆ์ ตำบลหนองเรา ซึ่ง มี หลวงพ่อท่านพระครูอดุลธรรมประสิทธิ์ เจ้าคณะตำบล หนองเรา เจ้าวาดวัดหนองเรา ท่านพระธิการ ไทย เจ้าวาดวัดภูขาเป็นต้น เบื้องหน้าต่อแต่นี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อประคับประคองศรัทธา สาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ที่สนใจใคร่สดับรับฟังพระธรรมเทศนา เพื่อจะได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติตามประโยชน์โสติผล ตามสมควรณ โอกาสต่อแต่นี้ ขอญาติโยม คุณพ่อคุณแม่เอามือลงเด้อ ฟังเทศน์ตามปกติธรรมดา ถือเป็น ประเพณี ถือเป็นธรรมเนียมเป็นธรรมดา ขอใส่โอกาสเป็นภาษา พื้นบ้านเฮานำแน่เป็นภาษากลางนำแน่ เป็นภาษาที่ เขา ฟังง่ายเข้าใจง่ายของญาติโยม เพราะว่าเวลาเว้าเฮาบอกภาษาพื้นบ้านภาษาอีสานบ้านเฮานี่ก็ถือว่าฟังง่าย แต่ว่าเป็นภาษากลางภาษาไทยก็เป็นภาษาตามประเพณี ดังนั้นวิถีชีวิต เราท่านทั้งหลาย เมื่อจะทำอะไรก็แล้วแต่ ก็อันดับแรกก็มีการจุดธูปธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระสมาทานศีล สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่ เคารพเป็นสิ่งที่นับถือ เป็นการบูชาตามประเพณี ตามวิถีชีวิต บอกภาษาบ้านเฮาก็ว่า แต่ละบ้านแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้าน ภาษาบ้านเฮาก็ว่าเปิงบ้านบ่คือกัน แต่วิถีชีวิตการทำบุญทำทาน ทำอะไรก็แล้วแต่ เป็นเบื้องต้นก็เป็นตามวิถีชีวิต ที่เราท่านทั้งหลายได้ทำ ในการทำบุญทำทานหรือว่าบำเพ็ญกุศลเนี่ย เบื้องต้นก็ถึงถือว่าเป็นการปรารภ ถึงผู้ที่ เราท่านทั้งหลายได้ เคารพ ได้ เขาเรียกว่า เป็นการตอบแทนบุญคุณ ก็คือปรารภถึงบุคคลที่ เพิ่นจากไป อาจารย์พุทธเพิ่นก็โทรนิมนต์ว่า มื้อวันที่สี่ว่างบ่เพิ่นว่า อาตมาว่าก็ว่างหรือว่างหรือว่า เวลาว่างว่างอยู่ได้อยู่ ก็บ่ได้ถามรายละเอียด แต่ว่ามา รู้ว่าวันที่ ก็คือบุคคลที่เรารำลึกนึกถึงบุคคลที่ ผู้ที่จากไป ก็คือคุณพ่อเรื่อง ของไทย ผู้ที่จาก ลูกหลานไป ดังนั้นเมื่อบุคคลที่จากไป ก็ไปตามธรรมดา แต่ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังท่านก็บอกว่าเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่า รู้จักบุญคุณ รู้จักให้ ผู้ที่มีพระคุณ ถ้าบุคคลใดก็แล้วแต่ เราท่านทั้งหลายคุณคุณเป็นผู้ที่มีพระคุณรู้จักบุญคุณ ท่านก็บอกว่า เป็นบุคคลที่มีความประเสริฐ คือกันกับลูกกับพ่อกับแม่ ถ้า ลูกเต้าเล่าหลาน รู้จักคุณพ่อคุณแม่ ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่นี่สิรู้จักดีดอกว่า เมื่อเป็นแม่นี่ก็ สูงสุดรู้จักทุกอย่างหนักทุกอย่าง ผู้เป็นพ่อก็หนักทุกอย่างคือกัน แต่ว่าผู้เป็นลูกเป็นหลาน จักสิหนักส่ำใด อันนี้ก็บ่รู้จักคือกัน เขาเรียกว่า ถ้าบุคคลใดก็มีความกตัญญู กตเวทิตาธรรม บุคคลเหล่านั้นก็เป็นบุคคลที่มีความกตัญญู แม้ ในมงคลสูตรที่ พระท่านสวด เป็นมงคล เวลาไปงาน เจริญขึ้นบ้านใหม่เป็นมงคลก็ จะเอาคาถาสามสิบแปดประการนี้ มีบทหนึ่งจะว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตัมมังคลุตตมัง นี่ก็คือการได้บูชาบุญคุณของ ผู้มีพระคุณบ่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ คือกันกับคุณพ่อเรือนเนี่ย ท่านเป็นผู้ที่มี เขาเรียกว่ามีคุณูปการกว่ากว่าซัก เป็นผู้ที่มีพระคุณ อาจจะ เฮ็ดกับลูกกับหลานเฮ็ดกับพี่กับน้อง เฮ็ดกับชุมชน เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณ ถ้าบุคคลใดรำลึกนึกถึงอย่างนี้ ก็มาตอบแทนบุญคุณ คือกันกับมื้อนี้แหละ เป็นว่าเฮ็ดบุญบ้านเฮ็ดบุญเฮือน เฮ็ดบุญแจกข้าวหา บุคคลที่จากไป เขาเรียกว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณของผู้มีพิษผู้มีพระคุณ แม้แต่ในเรื่องของ พระพุทธเจ้าก็มีอยู่ตอนหนึ่ง ที่ท่านเป็นนกแขกเต้า ท่าน เลี้ยงมารดาของท่าน เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แม่เพิ่นเป็นเป็นผู้ที่บอกว่าเป็นแม่ตาบอด ไปหาอาหารกินบ่ได้ไปบินก็บ่ได้ ต้องนอนอยู่ในรัง ในตอนที่เพิ่นเสวยเป็นนกน่ะเพิ่นก็ไปหาอาหาร เพิ่นไปหาอาหาร มาเลี้ยงแม่เพิ่น เลี้ยงจนว่า จนหยดสุดท้าย จนแม่เพิ่นจากไป จนได้ขึ้นสวรรค์พุ่นละ เพิ่นก็จะได้ดับจิตไปก็ไปเกิดใหม่เป็นสิบสิบชาติพุ่นละตามพระพุทธเจ้า แต่ว่าวิถีชีวิตของ ชุมชนเฮาวิถีชีวิตของ ผู้ที่เป็นผู้มีมีพระคุณเนี่ย พ่อแม่เนี่ยโอ้ยหนัก เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ อ่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาตลอด แต่ว่ามาถึงวันนี้เนี่ย
ไปเอาครับไปเอา ญาติญาติบอกว่า
ญาติโยมสาธุชน
กินไว้เดี๋ยวก็ออกมา
เป็นลูกเป็นหลาน
กินได้ทั้งหมด
มาตอบแทนบุญคุณของผู้มีผู้มีพระคุณ ก็คือคุณพ่อเลื่อนเพิ่นจากไปแต่ว่ามื้อนี้มาเฮ็ดบุญเขาเรียกว่าเป็นบุญแจก แจกเข้าหาเนาะแจกเข้าหาพ่อ เห็นครูว่าพูดว่าบวชหาพ่ออีก บวชเขาเรียกว่าบวชเหมือนกัน เขาเรียกว่าตามวิถีชีวิตชุมชนเขาเรียกว่า ทำบุญให้ถึงที่สุด เฮ็ดที่ยังกะสร้าง ถ้าได้ บวชลูกบวชหลานนำนี่ถือว่าโอ้สูงสุดวิถีชีวิต ของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ได้อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่เพิ่นจากไป เขาเรียกว่าแม้แต่ในที่ท่านตรัสไว้ในติโรกรสูตร ที่ตรัสเอาไว้ว่า อัฏฐาสิเมอัตตาสิเมยาติมิตตาจะขาจะเมเป็นต้นนี่แหละ ก็คือมาหวนเรานึกนึกถึงว่า บุคคลที่ เคยทำอุปการะคุณไว้ก่อน ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังไว้ให้แหน่
ผมคิดสองคิดสามนู่น
ถ้ามานึกถึงคุณพ่อเรือน เพิ่นกับปีกับน้องโอ้ยคงจะ อยู่กับจิตกับใจอยู่กับพี่น้องล่ะเห็นเพิ่นว่าเป็นอสมก็เป็นเป็นผู้ซอยก็เป็น เป็นผู้อย่างเฮ็ดผู้อย่าง เขาเรียกว่า ซอยเหลือชุมชนซอยเหลือพี่ซอยเหลือน้อง อันนี้ เขาเรียกว่าคงจะอยู่ในจิตใจของ ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนอยู่แล้ว ว่าอัฏฐาสิเมท่านเคยให้อะไรท่านทำอะไร ท่านเป็นมิตรของเราไหมเป็นเพื่อนของเราไหม อาจจะเป็นมิตรอาจจะเป็นเพื่อน นี่คือว่า มาวันนี้
บ่ได้
พ่อแม่ญาติโยมสาธุชน
เอาอยู่เตียง
มาเฮ็ดบุญแจกเข้าหา
ไอ้
หรือว่าทำทานทำทำกุศล
เสียเรื่อย พ่อตัวประเทศ
เป็นวิถีชีวิตถ้าได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนี่ย
อันนี้หักเงินเดือนทุกเดือน
ถือว่าสูงสุดของ วิถีชีวิตชุมชน วิถีชีวิตการให้ทาน เขาเรียกว่า ยิ่งให้ทานเนี่ย บุญกิริยาวัตถุสามประการทาน
เออเปลี่ยน
ศีล ภาวนา เมื่อนี้
ของผม
ทาน
มันเออเลย
ญาติโยมสาธุชน คุณพ่อคุณแม่ นิมนต์พระสงฆ์องค์พระเจ้ามาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อว่าจะแจกเขาทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อเรือนท่องไทย ผู้ที่เพิ่นดับจิตลงไป ว่า สิได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหา
ไป
ก็คือการให้ทานนี่แหละ
ไปถอด ยังไงมันทรงให้มัน
ถ้าว่าพื้นการให้ทานนี่ ท่านก็บอกว่า อย่าขี่จะหนีขี่จะเหนียว บอกภาษาเป็นเปลี่ยนบ้านเฮาว่าอ่า อย่าขี่ทีเนาะ แม่นบอกคุณพ่อคุณแม่ ถ้าบุคคลใดขี้ตะหนีขี้ตะเหนียว เพิ่นว่า อ่า บ่สวยบ่งามบ่ร่ำบ่รวยเพิ่นว่า มันคืออยู่เลยเนาะแม่นบอกคุณพ่อคุณแม่ ผู้ใด เป็นบุคคลยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นบุค
ปฏิภาณธนสารสมบัติขออยู่เย็นเป็นสุข ตลอดกาลนานเทอญ เทศนาบรรหารเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้